อินทรี
ปลาอินทรี
พี่ก้างค่ะเอาทำไมล่ะคะก้างนั่นน่ะเอาเนื้อไป
ไม่เป็นไร โอ้โห
พี่พี่โหน่งเคยเล่าว่าพี่เท่งสูบชาในรถตู้จริงไหมครับ
โอ้ยหนึ่งเทอมเมื่อสองอาทิตย์มั้ง
โอ้ย นานมาแล้ว มีมาโอ้ยด้วย
เอาเขาบอกว่าทำไมหน้าเหมือนตัวจริงเลยครับ
อืมอืม
อะไร
คำเดียวพอเลย
ทำไมอ่ะ
ไอ้อ้วนชอบ
เค็ม
เอาก็ปลาเค็มมาพี่
ปลาอินทรี
พี่เท่งจะไม่ค่อยกินเค็ม
อืม
เขาบอกว่าลุคนี้ลุงเท่งเหมือนบิลลี่โอแกนมากเออว่ะ
อืมเดี๋ยว
เออใช่
เออเออ
อืม
เออจริงด้วย
เออ พี่เท่งเหมือนหลายคนเหมือนพีททองเจือ
โอ้โห
เหมือนบิลลี่ออร์แกน
โอ้โห
ทำไม่เหมือนตัวเอง
ไอ้เหี้ยกระชาก
มีมีอยู่ครั้งหนึ่ง
กระชากเลย
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ว่ามีข่าวยังไง
อืม
เหมือน
พบแล้วคนอื่นๆนะ
เหมือนใคร
คนอื่นๆนะ
เหมือนโดมปกรณ์ลำ
จริงป่ะ
เฮ้ย
โดมที่ไปวันนั้นโดมไปไปไปตัดผมหรือไปใส่หมวกเลยไม่รู้
อืม
อ๋อเออใช่ใช่ครั้งหนึ่ง
เออ
บางบางคนบอกเหมือนไทยธนาวุฒิ
แม่ เออ
อืม
แต่แต่บอกว่าเหมือนโดมคืนนั้นกูนอนไม่หลับเลยเนี่ย เดินทั้งวันเลยกู
โอเคเอาป่ะอร่อย
พี่โหน่งหัวเงาวิ้ง
เออแสงมันลงไง
หน้าตบ
เพิ่งตัดผม
จริงๆครับ
เพิ่งตัดผมมาใหม่
หน้าตก
ฮะ
ไม่ใช่ละ
หน้าตบรางวัล
บางคนบอกบางคนถามว่าเอ๊ะตบกันแล้วเจ็บไหมความจริงคือ ตบเป็นไม่เจ็บหรอกตบมีเสียงเนี่ย
อืม
ถ้าอย่างเงี้ยอย่างนี้เจ็บ
มีวิธี
อย่างนี้เจ็บเสียงแน่นเงี้ยแต่ถ้า
มันมีวิธีใช่ไหม
แต่ถ้าอย่างเงี้ย เนี่ย
อ่า
เอ๊ะน้ำใครอ่ะ
ตรงเนี้ย นะ
เออถ้าตบไม่เป็นเนี่ยมันจะลงเต็มมือ
เนี่ยเนี่ยเขาเขาเลยถามว่าพี่พี่เท่งตบพี่โหน่งยังไงไม่มีเสียงครับ
เออ ผมไม่มีเสียงตบง่ายเลยนี่ก็เฉยเงี้ยเนี่ย
เออถ้าอย่างเงี้ยได้
น่ารักมากออยกำลังตั้ง
อ๋อ
หรอ
หมูชั่วโมงอร่อยมาก
แล้ว
มีไหม
แม่กำลังทอดปลาให้
อร่อยมาก
อืม
อ้าวพี่นกอิ่มแล้วเหรอ
อร่อยจริง
อร่อยมาก
พี่หนูนาอิ่มแล้วเหรอ
ยังยัง
ยังค่ะ เพราะว่ามันกำลังกินข้าวอยู่
ปลา
เข้ามือเลย
ยังไม่
นั่งไปเรื่อยๆ
ผมไม่กิน
เข้า
แล้วเรียกไป
หนัง
มือเลย
เรื่อย
หิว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 
ปลาหนึ่งชิ้นเบ้อเร่อ
ผมไม่กินหนัง
เหลือแต่ซากสลักหักพัง ชิ้นเบ้อเร่อมากินเนี่ยโอ้โห
อร่อยปะ
เดี๋ยวมีอร่อยหมูชั่วโมงอร่อย
อร่อย
อ๋อมาแล้ว
โอ้โห
อ้าวพี่เท่งไม่กินอะไรอ่ะ
โอ้โห
อิ่มแล้วเหรอ
อืมอิ่มแล้วว่ะ
นี่กินกุ้งไปตัวหนึ่ง
โอ้โหกินกุ้งตัวยังกินได้อีกเนอะ
อืม
อันนี้กุ้งลามที่เราเอามาเมื่อกี้ไง
ถ้ากินกุ้งไก่นี่กินกุ้งกับปลาเค็ม
คง คงจะจะเล็มได้ก็ตัวนี้แหละ
พี่พี่กินอะไรกันถึงดูไม่แก่เลยครับนี่เขาถามมา
เออ
กินแจ่วบองแม่มาลา
โอ้ดีมากเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
บทจะดีก็ดีนั่นแหละ
เขาบอกว่าคุณพ่อชอบมาก
แล้วกินบะหมี่โหนงกินกาแฟหนมข้าวปี
กินกาแฟหนมท็อฟฟี่
ไม่เอาแล้วแก้วอ่ะ
พี่นกลองยัง
กินปลา
ก็ดูแลตัวเองมากกว่า
กินปลาร้าหม่ำ
มันอิ่มแล้ว
อืม
พี่นกพี่หนูนะ
หม่ำแซ่บ
ไม่เอาแล้วมันมีแล้วตัวเองเอาไปเลย
เออหม่ำแซ่บ ไม่ผมว่านะผมว่าอ่า
ยังมีอันนี้อีก
โอ้ยมันใหญ่มากอ่ะ
มันมัน
ใหญ่มาก
คนยุคนี้คนยุคนี้จะ
คนละครึ่งคนละครึ่งเอามา
แก่ช้า
จะไปแกะเอง
เพราะทุกคนจะรักษาสุขภาพ
ก็แพ้กุ้ง
นะ
กินก็กินดีนี่อย่างเค็มเนี่ยเค็มเนี่ยคำเดียวผมคำเดียวพอนะพอแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ได้เลยใช่ไหมเค็มเค็มมากแล้วไม่ได้หวานก็ไม่ได้ละ
ไม่ได้หวาน หวานผมเกิดมาผมไม่กินหวาน
อืม
อะไรของหวานทุกอย่างไม่กิน
แต่
อืม
ไอ้ดาวทำด้วยเหรอ
ผมเนี่ย
แต่กินอยู่คำหวาน
อ
นั่นแน่
ไม่
ไม่
ื
ได้เอา
ม
แพ้คำหวาน
ร้านมาค่ะพี่โอ
แต่ผมจะ
อ๋อ
เหลือจากร้านมา
กิน คุกกี้วันละอันนะ
ยังไม่ได้กินเลย
กินเลยนะ
จริงๆผมกินคุกกี้เป็นกระปุกเลยพี่แก้ว
ทิ้งไว้ที่หลัง
เฮ้ย
แล้วมันคือกับข้าวอร่อยใช่ไหม
จริงๆ
หวานน่ะน้ำตาล
เดี๋ยวขอครึ่งเดียว
คือเปิดกระปุกต้องหมด
เหรอ
แต่ทีเนี้ยมันเหมือนฝืนตัวเองบังคับตัวเองเลยว่า
น้องตักข้าวสอง เหรอ
อันเดียวนะ
ฉันไม่เคยกินข้าวเยอะขนาดนี้เพราะฉัน
แล้วมันก็ทรมานมาก
ไข่อร่อยมาก
งั้นหนูหนูตักให้หนูทำให้แม่เป็นเพื่อนแม่
ทรมานความสุขของตัวเองที่ว่าผมคนชอบกิน
ชอบกินชอบกินคุกกี้มาก
แล้วได้ได้ได้ไหม
แต่มันอร่อยอ่ะ
แล้วได้ไหม
เราไข่เจียวไอ้ดาว
มันต้องฝืนไงพี่เท่ง
โนอร่อยหมู
ได้ยังแล้วทำได้
แล้วกินแค่ไงชิ้นเดียว
ทุกคน
ทำได้ทำได้
เหรอ
แม่เคยไม่หนู
เหรอ
ชิ้นเดียวปกติ
เยอะไป
โอ้
เปิดกระปุกมาเนี่ยสิบกว่าชิ้นเนี่ยหมดเลย
หมดเลย
เนี่ยที่ผมซื้อมาฝากพวกพี่ๆเขา
อร่อยใบเหลียงผัดไข่อร่อยมาก
เหรอ
แต่นี้มันฝืนจริงมัน
มันนัวนัว
มันไม่ใช่ความสุขของผม
กินแค่ชิ้นเดียว
โอ้ไป
ที่
อืม
ตักไอ้ทีมน้องตากล้องอีก
จะกินชิ้นเดียว
อืม
ก่อนนะ
เริ่มทำมากี่กี่วันแล้ว
กำลังมากำลังมาเก็บของอยู่
นี่หมายถึงกินทุกวัน
ปกติอะผม
โอ้เอาไปเลย
คุกกี้เนี่ยจะเป็นกระปุกเนี่ยสิบอันเนี่ย
โอ้ตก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 ข้าวพอ
อืม
เปิดปุ๊บหมดเลยวันนั้น
ไหม ข้าวพอไหม
อืม
แป๊บเดียวเลย
มีอยู่ในหม้อเลย
โอ้คำถาม
เหมือนข้าวที่เรา
เออคำถามนี้น่าสนใจมากครับ
ถึงแล้ว มีแล้ว
ใครมีลูกเยอะกว่ากันครับรวมทุกเมียนะครับ
กินเลยนะโอ๊ค
ว้าย แรง
อันนี้ก็ถามผมหรือถาม
อันนี้คำถามจากทางบ้านหรือคำถามส่วนตัว
คือ คำถาม คำถามนี้โอ้โหสตันไปทั้งคู่เลยนะฮะกินข้าวเลยนะครับ
ความเป็นหนุ่ม ความเป็นวัยรุ่น
ถามมาถามมา
มันก็เนาะ
อืม
จริงมัน เหมือนเดินขึ้นบันไดอะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
คืออะไร
ไปเจออะไรบ้าง
อืม
เจออะไรอ่ะเจออะไรอ่ะ
อ่ะซ้ายขวามีอะไรอ่ะซ้ายมีตะปูขั้นไหม
อืม
อ่าขั้นก็หยุดดู
อืม
อยู่ยุทธปู
ถอนตะปู ถอนออกเอามันออกให้ได้
ปรัปรัชญามึงนี่
คิดคิดตามงงมาก
เอามันออกให้ได้
อืม
ก็มึงไม่เดินขึ้นบันไดดีๆอ่ะ
เราจะรู้ไหมพี่เท่ง
เออ
อ้าวไม่ไม่เคยรู้พรุ่งนี้รู้ป่ะล่ะ ว่าเป็นยังไงพรุ่งนี้แดดขึ้นกี่โมงตะวันขึ้นกี่โมงอาทิตย์ขึ้นกี่โมงรู้ไหม
รู้ว่า พอจะรู้บ้างถ้าฟังกรมอุตุ
มันก็แค่พอจะรู้แต่จริงๆอะ
อืม
ชีวิตแต่ละคนไม่มีใครรู้เลยว่า
ไม่กินข้าวมื้อแรกเนี่ย
มันจะเกิดอะไรมันจะเป็นยังไง
ไม่อดีตเราไม่สามารถลบเลือนได้หรอก
เราคิดต่อ
ทุกคนทุกคนมีอดีตหมด
อ่ะเราคิดว่าเราจะต้องมานั่งกินข้าวบ้านพี่แก้ว
เออ
ถูกป่ะ
เนี่ยมาจากไหน
อืม
อืม
ไม่มีใครรู้ว่าเอ้ย เออมานั่งกินข้าวบ้านพี่แก้วไว้วันหนึ่ง
เอานี่ให้มันไหม
ไม่เอาก็จะกิน
แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่าพี่แก้วมาทำบ้านอยู่ที่นี่
แกะออกมาอร่อยนะ อร่อยนะ
มาสร้างบ้านที่นี่มามีที่อยู่ที่นี่ เพราะแกไม่เคยบอกใครเลย
ซุปซุป
แต่ผม
บอกทีก็คือโอ้โห
ผมจะอยู่กับใบเหลียงแล้วแหละ
ได้ค่ะคุณเอ้ยไม่ค่ะคุณเท่ง
ไม่ไปอื่นแล้ว
ชอบอะไรเขียวๆนะเรา
อืม รักรักรักธรรมชาติ
ก็ถึงชอบคอสเทจไง
เขาถามว่าถ้าเกษียณแล้วไม่เล่นตลกเนี่ยแพนจะไปทำอะไรบ้างครับพี่เท่งพี่โหน่ง
เออขอถามต่อเลยว่า คุณคิดว่าผมเกษียณกันปีปีไหนอะเพราะว่า เพราะว่ามันไม่ใช่ข้าราชการนะข้าราชการก็หกสิบใช่ไหม เออแต่
เกษียณไม่เล่นตลก
เขากำลังเข้ามาค่ะแม่เก็บของอยู่ เขาจะแบบให้เรียบร้อยเลย
อ้าวแม่
ดีมาก
ไปแล้ว
นี่แหละสิ่งที่รอ
หนูนาแม่หนูนา
แม่จะแม่ทอดปลาที่ซื้อแมคโครให้ตอนนั้น
ไม่ก็คงจะ ถ้าร่างกายยังไหวแล้วและมีความสุขกับงานนะมันก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
กำลังจะทอด
อืม
ผมก็ชอบดีทุกวันนี้ผมมีความสุขกับงานนะ
เจ๊ไป เจ๊ไป
ปลานิลไงที่เราจะเอา
เดี๋ยววันนี้ก็มา
เอาเค็มๆนะ
มองว่าวันไหนไม่ได้ทำงาน
เป็นเผาจะสุกแล้ว
ปลาแม่สุเจ๊
อืม
มันจะคิดไปเยอะเลย
กินยัง กินปลาแม่สุยัง
มันจะแบบ
อืม
หัวมันไม่ไม่แล่นอ่ะแต่ถ้ามีงานปุ๊บมันจะมาทันทีเลย
คืออะไร คืออะไร
ขอบคุณนะครับ
ระบบ
เจ้าเดียวกันปะเนี่ย
ขอบคุณนะครับห้าพันคน
ครับ
โอ้โหย
อันไหนเหนียว
ไม่ใช่เห็นเหรอ
ไม่มันเหนียวเว้ย
อืม
นี่
มันต้องไปไอ้นี่ก่อน
แล้วถอดแว่นไม่เห็นแน่นอน
ห้าห้าพันแล้ว
เปิดประตูให้น้อง
เห็นไหม ยังเห็นอยู่ไหม
เห็น เห็น
แว่นพี่เท่งเป็นแว่นอะไร
ไปตักข้าวไปไอ้ไอ้ถาดดีกว่า
สายตายาว
นี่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 
นะ ไม่มันหลายคนอ่ะเดี๋ยว
เออเห็นจริงว่ะ
กี่คน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังเพ่งอยู่
สามคน เอง
อืม
ห้าพัน
อืม
เออเฮ้ยชัดว่ะพี่เท่งตัดมาเท่าไหร่เนี่ย
กี่คนอ่ะ
แสนแสนแปด
ต้นโทรมา
ปล่อยไหม เป็นอย่างนี้แหละ
พอไหมหนู
เขาบอกว่าอยากกินบะหมี่โหน่งมากครับท้องผูกมาหลายวัน
อ๋อมาเลยนครนายกนี่
โอ้ได้ได้ได้ครับ
มาเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเลยมาเจอกัน
ใช่
ท้องผูกหลายวันแล้ว
เออ เนี่ยเวลาเวลาไล่แล้วก็อย่างเงี้ย ก็มีมีคนอ่านข้อมูลมาแล้วก็บอกเราเนี่ยถ้าเราไปจ้องเงี้ยมันมันมัน นาน
เอาพี่พี่แก้วไม่ใส่แว่นเหรอเดี๋ยวนี้
ใส่ใส่
ต้องใส่ดูไหม
ใส่ดูนี่หาแว่นไม่เจอเลย
อืม
ผมนึกว่าเอ้ยพี่แก้วยังสายตาดีอยู่ นี่ไปเอามะละกอที่สวนไหนมาเนี่ย
ซื้อมาค่ะ
ยาวยาว
บ้านพี่เท่งเยอะแยะ
ยาวไม่มี
เออ
อ้วนไม่มี
<coughs> ขอบคุณนะครับ ขอจอขอใจมาขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณเลยขอบคุณมากเลย
เข้าใจเข้าใจ
เอ
เอาพี่เท่งก็ไลฟ์ขายน้ำ
อ
อันนี้ไม่เอาอันนี้มันมันไม่มันไม่มัน
พริกอยู่พี่เท่ง รู้วิธีไลฟ์แล้วไหมเหรอ
ไม่สับสับสับพวก
ไม่รสชาติไม่จัด
สับเขานะ
นี้ สับเขาเราไม่เคยไปด้วยไงเราก็
แล้วเราจะทำยังไงกับมันอ่ะ
เคาะจอเคาะใจ
พูดมา
แก้ว
แล้วก็
เออสับตะไคร้ใบมะกรูด
กินดิ
<laughs>